สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องไม้ยมก นะ เราจะเรียนกันเรื่องไม้ยมกนั่นเองมีใครรู้จักไม้ยมกไหมเอ่ย ไม้ยมกนะคะจะมีลักษณะคล้ายกับเลขไทยก็คือเลขอะไรเอ่ยเลขสองนะคะไม้ยมกเนี่ยแบบนี้ อ่าคุ้นๆแล้วใช่ไหมคะ สัญลักษณ์นี้หรือเครื่องหมายนี้เนี่ยเราเรียกว่าไม้ยมกนะคะเอามาดูหลักการเขียนไม้ยมกกันก่อน เห็นตัวสีเขียวๆที่คุณครูเช็คถูกไว้ไหมเอ่ยเขียนแบบนี้นะคะเวลาเราเขียนไม้ยมก เราจะเขียนไว้หลังคำที่เราต้องต้องการให้อ่านคำนั้นซ้ำอีกรอบนึงใช่ไหมคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเขียนคำนั้นซ้ำแล้วเราจะใช้ไม้ยมกเนี่ยเขียนลงไปแทนเช่นคำนี้ต่างต่างกัน เห็นไหมคะต่างต่างกันคำนี้อ่านว่าต่างต่างกันแต่เวลาเขียนเห็นไหมคะพอเขียนคำว่าต่างแล้วปุ๊บเราจะเว้นวรรคนิดนึงแล้วตามด้วยไม้ยมกแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงแล้วก็ตามด้วยคำถัดไป ต่างต่างกันอ่านะคะเวลาเราเขียนไม้ยมกดังนั้นจำไว้เลยนะคะก่อนที่เราจะเขียนไม้ยมกไม้ยมกเนี่ยเราก็เว้นวรรคไว้ นิดนึงแล้วก่อนหลังจากเขียนไม้ยมกเสร็จแล้วก่อนที่จะเขียนคำอื่นแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงก่อนนะคะส่วน ดู บรรทัดถัดไปนะคะที่ครูกากบาทไว้ต่างต่างกันแบบนี้คือผิดนะคะเขียนผิดหลักนะคะดังนั้นเนี่ยระวังโดนหักคะแนนโดยไม่รู้ตัวนะคะ บรรทัดถัดไปก็เหมือนกันอันนี้บางคนเขียนแบบนี้ต่างแล้วก็ตามด้วยไม้ยมกแล้วค่อยเว้นวรรค แล้วตามด้วยคำอื่น หลักการที่ถูกต้องแล้วก็คือเขียนคำแล้วเว้นวรรคแล้วเขียนไม้ยมกแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยคำถัดไป นะคะ ทีนี้เรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าไม้ยมกเนี่ยเราจะใช้เมื่อไหร่นะคะไม้ยมกเราจะใช้เขียนหลังคำ วลีหรือประโยคเพื่อให้อ่านซ้ำคำวลีหรือประโยคอีกครั้งหนึ่งนั่นเองใช้เมื่อเราต้องการอ่านคำนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องเขียนคำนั้นซ้ำอีกแล้ว เราก็ใช้ไม้ยมกแทนได้เลยนะคะยกตัวอย่างเช่น คำนี้คำว่า สวยสวย เห็นไหมคะ เราไม่ต้องเขียนคำว่าสวยสองครั้ง แต่เขียนแค่ครั้งเดียวแล้วตามด้วยไม้ยมก เห็นไหมเอ่ย สังเกตดูนะคะ เราจะเว้นวรรคนิดนึงนะคะ สวยสวย อ่านว่า สวยสวย เด็กเด็ก อ่านว่า เด็กเด็ก อื่นอื่น อ่านว่า อื่นอื่น จู่จู่ อ่านว่า จู่จู่ เอิร์กเอิร์ก อ่านว่า เอิร์กเอิร์ก แอ๊กแอ๊ก อ่านว่า แอ๊กแอ๊ก ใกล้ใกล้ อ่านว่า ใกล้ใกล้ เพื่อนเพื่อน อ่านว่า เพื่อนเพื่อน จริงจริง อ่านว่า จริงจริง อ่า โดยเฉพาะคำนี้นะคะ คำว่าจริงจริงเนี่ย เวลาเราอ่านเราไม่ต้องออกเสียงรอเรือควบกล้ำนะคะ เพราะว่าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเอง อ่านว่าจริงจริงนะคะ ไม่ต้องมีจริงจริงอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ จริงจริง จออีงอ จริงเลย เป็นไงบ้างเอ่ย ง่ายไหมคะ เออ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เราใช้ไม้ไม้ยมกเนี่ยเพื่อความสะดวกสบายของเราได้เลย แต่เราต้องดูด้วยนะว่าคำไหนที่ใช้ได้ คำไหนที่ใช้ไม่ได้ก็จะมีด้วยนะคะ ดังนั้นการบ้านของเราวันนี้นะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนหาคำที่ใช้ไม้ยมกมาอย่างน้อย สิบห้า คำ แล้วเขียนลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด อย่าลืมเหมือนเดิม เขียนวันที่ให้เรียบร้อย สอง ให้นักเรียนอัดวิดีโออ่านคำที่ใช้ไม้ยมกที่นักเรียนหามาในสมุดของตนเองนะคะ ให้นักเรียนหามานะคะ ไม่ต้องอ่านในหนังสือนะ แต่คำที่นักเรียนหามานั้นสามารถนำมาจากในหนังสือได้ ถ้าหากว่าในหนังสือของเราที่คุณครูยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ มีไม่ครบ สิบห้า คำ นักเรียนก็เปิดหาใน บทอื่นๆนะคะ เพราะว่ามีคำที่ใช้ไม้ยมกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย หามาให้ครบ สิบห้า ตัวนะคะ สิบห้า คำ หรือจะมากกว่า สิบห้า คำก็ได้นะคะ ข้อสาม ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษาหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะ แบบฝึกทักษะภาษานะ ดังนั้นการบ้านของเราวันนี้มีกี่อย่างคะ สามอย่างนะคะ หาคำที่ใช้ไม้ยมกแล้วมาเขียนลงในสมุด ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงาม แล้วก็ สอง อัดวิดีโอนะคะ คำที่ใช้ไม้ยมกที่เราหามานั่นเอง และ สาม ทำแบบฝึกหัด ทักษะภาษาหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน้าเดียวนะคะ นิดเดียวง่ายๆ อ่า ดังนั้น เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย